ตอนนี้เนี่ย
อ่ะแม่พูดเลยครับผม
ขณะนี้นะคะแพรรี่หรือไพวันได้โพสต์ในเพจของเขาแล้วว่านักข่าวที่สัมภาษณ์อีป้าอยู่ช่วยดึงหนังหัวมันแทนดิฉันทีแล้วบอกว่าดิฉันฝากมาเพื่อเป็นการแสดงใครจะดึงยินดีค่ะมีไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีฉันดึงเองค่ะ
อ่า
เดี๋ยวอันนี้คืนเขาก่อนเพราะว่ามันเป็นของทีมงานของช่องนี้ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเอาคลิปออกก่อนค่ะเดี๋ยวมันโดนจมูกค่ะ นี่ค่ะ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  นี่ไงดึงเลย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  นี่เลยนี่เลยนี่เลย เป็นการแสดงนะคะ เพราะว่าไม่มีสื่อมวลชนท่านใดกล้าดึงดิฉันก็เลยดึงตัวเองเลยดึงอย่างนี้เลยดึงอย่างนี้ดึงอย่างนี้เลยนี่ เจ็บไหมคะ นี่ไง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 เห็นหรือยังแพรรี่เห็นหรือยังเพราะว่าไม่มีใครกล้าดึงกูเลยดึงตัวกูเองเลยหรือมึงจะมาดึงตรงนี้ก็ได้กูให้ดึง
อ๋อถ้าคือเขามาขอดึงคืนแม่
ให้ดึง
แม่ทางนี้หน่อยครับใช่ไหมครับ
ดึงเลยดึงเลยนี่ไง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  นี่ไง ไม่เจ็บ เอ้าขนาดหนังหัวแท้ๆยังไม่เจ็บเลยอ่ะ เพราะอะไรมันคือการแสดงไงคะท่านมันไม่มีความเจตนาจะทำร้ายใครมันไม่เจ็บเพราะมันคือการแสดงค่ะท่าน ไม่เจ็บค่ะ สะใจหรือยังคะแพรรี่ เพราะว่าพี่ๆสื่อเขาไม่กล้าทำแม่เพราะว่าแม่อาวุโสเนาะ64เขาไม่กล้า แม่ก็เลยดึงให้เธอจะได้หายโกรธหายโกรธสักที ค่ะ ลงไม่ได้ไง